สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับ มื้อนี้ชายน้อยมาอยู่ที่บ้านหยังก็คือ บ้านนี่นะ บ้านดงน้อยเนาะ
อ๋อ บ้าน
บ้านดงน้อย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดสารคามครับพี่น้องครับ มาหาเสี่ยสายัณฟาร์มนะครับ นี่ งัวมีแต่ตัวงามๆ ครับ งัวมีแต่ตัวงามครับพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่บ้านเพิ่นครับ มื้อนี้พาเสี่ยพงษ์นะครับ พาเสี่ยพงษ์มาเบิ่งรถเกี่ยวเฮียสายัณครับ นี่เจ้าของ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาเพิ่นมาซื้อรถเกี่ยวมื้อนี้ เป็นตาได้จบกันบ่ล่ะ น่าจะจบนะเนาะ
ครับ อยู่ที่ผู้ซื้อแล้ว
นี่ครับ ถอยมาแล้วครับ เป็นรถ dc60 เนาะ รถปีใดครับเนี่ยนะ
ปี 53 ครับ
ปี 53
มีเล่ม
เล่มยังพร้อมเลย โอ้ สภาพเนี่ยถือว่าสมบูรณ์เนาะ รถดีบ่ต้องเบิ่งยากเนาะ มันเบิ่งบ่ยากเด้ พี่น้อง
แดงมันสิได้เกี่ยวไว้ปีนี้
มันเป็นยังไงทางนี้ ฝนบ่ตกบ่ทางนี้นะ
ตกดีครับ มันแห้ง บ่พอสิเทน้ำ
คือบ่ได้มีน้ำปานใดเนาะ
แม่น รอแต่พายุมาได้กันเกี่ยว
มาเบิ่งเลยครับพี่น้อง เป็น dc60 ครับพี่น้องครับ เสี่ยพงษ์มาแต่นครพนมครับพี่น้อง เสี่ยพงษ์มาแต่นครพนม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้ชายน้อยพามาซื้อรถฮอดสารคาม
ออกมาแต่ตี 5
ออกมาแต่ตี 5 ดันด้นมาจากอันนี้นครพนม
ครับ
มาเบิ่ง
บึงโขงหลงครับ บึงกาฬ
บึงโขงหลง บึงกาฬ
แม่นครับ
เอ้า บึงโขงหลงนี่ผมก็มีหมู่อยู่หั่นเด้
แม่น
คนหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่สมัยหลายปีที่แล้ว
บ่แม่นลืมกันแล้ว
ก็บ่ได้คุยกันเป็น 10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
คันแม่นพ้อรถดีนี่ มันสิสะดุดตาเฮา <laughs> บ่ต้องเบิ่งอิหยังยาก คือกันกับเฮาไปเบิ่งผู้สาว
เออ
คันแม่นเฮามักแล้วเฮาสิบ่มีหยังสงสัยกับตัวเขา <laughs> ครับพี่น้องครับ dc60 ครับ คันนี้เป็นรถปี 53 ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งสภาพโดยรวมกันซะก่อนครับพี่น้องครับ สภาพรอบนอกนะครับ คันนี้เจ้าของเพิ่นบอกมาว่าเป็น
คลื่นมันบ่มีบ่ครับ
รถที่ใช้งานปกติครับพี่น้องครับ แท็กนี่เป็นแท็กใหม่ข้างหนึ่งเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าข้างนี่ก็ไคอยู่เด้ถึงสิบ่ใหม่ก็ได้ แต่ว่าข้างนี้ใหม่บ่ครับนี่
งานครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ แท็กใหม่ข้างหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง แท็กข้างนี้ใหม่อีหลีครับ
รู้เลิกกับที่
รถเลิกก็
เปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับรู้เลยครับ
สิได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับซื้อรถบ้านนะครับ มันก็สิได้ถามกับอันนี้เจ้าของรถเพิ่นโดยตรงเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่
ล้อนำก็เปลี่ยนข้าง
ล้อนำก็เปลี่ยน
แม่นครับ
ข้างครับ
นี่
ข้างแท็กข้างนี้ ว่าแท็กเก่าก็บ่เก่าปานใดเด้
ครับ
ก็สิได้ใช้เฮิงเติบอยู่
เบิดปีหมดแล้วครับ
บ่ขาดดอกปีนี้
บ่ครับ <laughs> เบิดผ่านไหมครับ
ข้างก็มีอยู่
อันฝาครอบนี่ก็มีหมดนะครับเนาะโอ้มีครบสุด มีครบ
นี่ครับ
แบตก็ใหม่ๆอยู่ดิ
แบตก็ยังใหม่โอ้
แบตเปลี่ยนปีว่าหันนี่แหละ
มันเปิดได้อยู่เอ้ยนี่ครับเบิ่งตู้นวดบ่ทันได้แต่งหยังเลยเนาะ
เฮ็ดอันแล้ว
เฮ็ดเป็นตู้เบาแล้ว
แม่นครับ
โอ้ยง่ายเลยครับ สบายเลย
ข้อ
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวครับครับ
ตะแกรงก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ทั้งข้างบนข้างล่าง
ข้างบน
โอ้แบบนี้แล้วเขามันลงดีไหม
บนเดิมล่าง
อันข้างผมใส่แบบกลมๆธรรมดาบ่ค่อยลงไหม
บนเดิม
ครับ
ตัวนี้นี่ ถ้าใส่ตะแกรงกลม
ข้างบนเลย
ข้างล่างอีกได้บ่
นี่เด้ตะแกรงกลมนี่เด้
เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว
บ่
ก็คือว่าเฮ็ดมาแล้วครับบ่ได้ไปใส่
นี่เด้ตัวกลมทางใต้นั่นเด้
บ่ไอ้มาแปะตัวนี้อีกไหม
โอ้บ่ต้องมันสิบ่ลง
มันสิบ่ลงครับ
แต่ของผมมันยังบ่ลงเลย
ถ้าเขาเปียกนี่ไปน้ำเพียงเลยเด้ ครับตัวนี้ละถือแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดอีก
ของผมก็กลมคือกันมันก็บ่ลง ผมว่าผมสิเปลี่ยนใหม่อยู่
ครับโอ้ยถุงไม่ยังอยู่ทางไหน
หนู
หนูขาบไปบ่
แม่น
อันอยากให้ลองขึ้นอันนี้หัวเกี่ยวกับขึ้นตู้นวดเบิ่ง
ได้หมดครับ เดี๋ยวอันก็เบิ่งภาพโดยรวมก่อน
โดยรวมซะก่อนเนาะ
เบิ่งไอ้นี่ก่อน
ก็ โอ้ย
บ่ยากดอกเรื่องนี้
คันว่าให้ผมพามาเบิ่งนี่ห่วย
เป็นจังได
ผมก็
ใจหน่อยเจ้าว่า
สำหรับผมบ่
แม่น
ผมว่ารถคันนี้ พวกโค้งอันนี้พวกนี้สีพวกนี้มันก็สีเดิมของรถนี่ สีเดิมของรถ ตัวนี้ก็เป็นสีเดิมของรถ แล้วก็ตัวนี้ผมบ่แน่ใจว่ามันเป็นสีเดิมของรถบ่
มันไปปาแต่ตัวนั้นเนาะ
แต่ว่าเฮาก็เบิ่งว่ามันสอดหรือบ่สอดนี่ล่ะก็มีห้อยปลามาอยู่หน่อยหนึงแต่ก็บ่สอดเพราะว่าปลามาแล้วก็ธรรมดาเนาะรถมันหลายปีเนาะ
แม่นครับ ตามสภาพมัน
ครับ แต่ว่าฟังเสียงเครื่องนี่ ผมเบื้องต้นนี่ผมว่ามันนุ่มดี เสียงเครื่องคันนี้ แล้วก็เสียงเกียร์คันนี้นี่ก็ถือว่าที่แล่นออกมาจากหว่างหั้นนี่ก็ถือว่ายังบ่พ้อปัญหาเสียงเกียร์มันนี่ เสียงเกียร์มันก็นุ่มดีอยู่
ก็ดูแลควบคุมเอง
ครับ
โทษนะครับเด้อ
ข้อก็แต่ง
ข้อ สเตอร์เต็มร่องบ่ แม่น โอ้ ใส่สเตอร์เต็มร่องมาก็ดีแล้ว
เกลียวเพิ่นก็ปรับเปลี่ยน นี่ ตัวนี้
เกลียวนี่ก็เฮ็ดเป็นเกลียวดัน โอ้ คันสำหรับผม ผมว่ากะว่ารถคันนี้กะสมราคาครับ สิว่าดีเลิศเลอมันก็บ่แม่นดอก มันก็ <laughs> รถ 10 กว่าปีเนาะ ผมว่าคงสภาพนี่ไว้ได้นี่ก็ถือว่า
สุดยอดอยู่
สุดยอดแล้วครับ นี่ครับ สภาพถังอุ้มนี่ก็เป็นสีเดิมหมดเลยได้นี่นะ
ได้จักไร่ครับ ปีละ 300
ถือว่าเป็นสีเดิมหมดเลยครับนี่ พี่น้อง dc60 ปกตินี่ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ บ่ได้ให้ บ่อยากให้เพิ่นเอาอันนี้ 60 นะ แต่ว่าบอกบ่ฟัง จั่งใดก็สิเอา 60 ให้ได้ว่าซั่น สิเอาให้ได้ไป ก็สิพาไปเอาท่อนตัวผมว่า คันมันห้ามบ่ฟังแล้วก็ได้ซั่นดอก
ผมบ่ใส่เกียร์ได้ครับ
นี่ครับ ช่วงล่างนะครับ
ผมบ่ดันเลย ผมบ่ใส่เกียร์
คันแม่นเปลี่ยนนี่ก็สิได้เปลี่ยนสเตอร์ข้างนี้ครับ สเตอร์ข้างนี้เด้อครับ ที่สิเปลี่ยนเนาะ ข้างพุ้นเด้ เต็มบ่ข้างพุ้นนะ
อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วครับ
ข้างพุ้นเปลี่ยนแล้ว ก็เปลี่ยนข้างเดียว
ก็สิใส่ได้แน่อยู่
คันบ่อยากใส่ก็เปลี่ยนเนาะ
ของแท้ตัวนี้แม่
ก็เปลี่ยน
ครับ แต่ละผมครับ
ผมว่าคันแม่นเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปสองข้างไปเลยดีกว่าไป
ตาดีแท้
ชื่อตาดีนะครับ
ฮะ อีหยัง
ตาดี
แต่ลม
ไฮไลท์
ไอ้ใส่น้อย
ครับผม
ไฮไลท์ได้นี่
ไฮไลท์บ่ มีแต่ลมพร้อมบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว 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 เอาลงมาพี่มาเนาะ เอาแต่ลมมา ปาดครับพี่น้องครับ
แต่ลมครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง
ได้นกได้หนูหลายตัวเด้นี่
ผู้ใดครับพี่ ผู้ใดต้องการครับพี่น้องครับนี่
มันนั่นน่ะ
แต่ลมครับพี่น้องครับ
ฟิวบ่
บ่กินสนิมเขา
อุ้ยครับพี่น้อง แล้วคิดได้จังได๋เหรอ ผู้ใดเป็นคนออกแบบแตรลมตัวนี้ครับ
นี่แหละครับ ครับนี่ละ
โอ้ ครับพี่น้อง อันนี้แถมให้ไปเลยนะบ่เนี่ย
ไปเลยครับ ไป
เอาไปเลยบ่
ไปนำกัน
อุ้ยครับพี่น้องครับ
แถม แถม
เออ ขอท่า
ผมคิดบ่ถึงครับว่าอันนี้ ว่าผู้ใดเป็นคนออกแบบความคิดแตรลมตัวนี้ครับพี่น้อง
ของแท้เลยแหละนี่
โอ้ บ่ต้องใช้ไฟ บ่ต้องใช้หยังให้ยากครับนี่ โอ้ แตรลมคักๆ ด้วยนี่นะ
ผมก็วัดไว้ดีละ
โอ้ แตรลมไหมพี่น้อง
พังรถเหรอ
โอ้
ของมันบ่มีแม่นบ่
คิด
มีอยู่ครับ
ผู้ใดเป็นคนออกแบบตัวนี้ฮะ ผมละ เพื่อผมสิได้แตรลมมาเนี่ย ผมคิดยากจังเลย ผมเสียเงินไปตั้งหลายพัน แต่ว่าตัวนี้นี่ มันบ่น่าฮอดพันนะนี่นะ
ตำมาหยังบ่
มันตะกี้มันเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ว่ามัน
โอ้ ใบมีด ใบมีดก็ยังใหม่อยู่เนาะ
อันหัวจรวด
ตัวที่สามนะ เด็กงอ
โอ้ หัวจรวดนี่ หัวจรวดนี่ คันมันห่างก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ มันบ่ได้แพง อันละ อันนี้ 60 บาท 70 บาทหนึ่ง แต่ว่าใบมีดนี่บ่ได้เปลี่ยน เพราะว่าใบมีดใหม่
เปลี่ยนปีต่อปีไปเลย
ใบมีดใหม่เลยตัวนี้นะ
ครับ
ตัวเดินมันบ่ทันได้ซ่อมบ่
บ่ครับ
เขาเอามา
บ่ทันได้
เสียง
จักปีแล้วเอามา
เสียงยังนุ่มดีเด้ ผมว่าเครื่อง
นี่ครับ
เสียงเกียร์เวลา
ตึงๆ
4 ปีแล้วครับ
เสียงเกียร์บัดเวลามันแล่นมันก็บ่ทันได้มีเสียงอีหยัง
เปลี่ยนเช็คแนวกับของกัน
นี่แหละครับ เบิ่ง
ปล่อย
เบิ่งรถมันก็ คันแม่นมันมักเนี่ย มันก็สิ
ลุงเราเป็น
มันสิเตะตาเฮาเองดอก
เบิ่งก็คือเบิ่งรถ
<laughs> ก็คือผู้ใดก็เบิ่งคือกันนั่นแหละครับ
ยังมากมายก็ไปเติมน้ำมันลงเกี่ยวไปเลย
คันบ่อยากเช็คเบิ่งก่อนก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง
แต่ผมก็บ่ค่อยเช็คดอกหน้างาน มีแต่ลุยเลย
ครับ
ครับ
ที่แล้วว่านี่เกี่ยว
เอาหน้างานเอาเลย
แต่ว่าคันสิเช็คเบิ่งก่อนนี่ก็ดี ดี ดี
เช็คก็ดี
บ่มีปัญหาหยัง
เพราะว่าผมเคยเช็คปีหนึ่ง ปีที่สองมั้ง บัดนี้อันเปลี่ยนพวกรูเลื่อ เปลี่ยนพวกรูเลื่อ เปลี่ยนพวกลูกปืน
ผมได้ยิน
มันก็ไปต้องไปซ่อมหน้างานนี่ก็
ได้ยินคนเขาใส่มาเขาว่ารุ่นนี้สิทนอยู่เด้
แม่นครับ มันเป็น
เพราะว่ามันบ่ได้แบกน้ำหนักอิหยังอะนะ
ปี 53
ปี 53 ครับ มีเหรียญ
ครับ
ห้องนี่ 32 สอบแล้วครับ
เออ 32 สอบพุ้น
แม่นครับ
หลังคานี่ก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนใหม่ก็ได้เนาะ หลังคานี่เนาะ อันละ 800-900 อันละ 1,000 กว่าบาทนึงนี่
ครับ ผมบ่ใส่ละ
บ่ใส่เลยบ่
ว่าครับ ลูกน้องก็บ่ใส่ ตุ้มเขา บ่มี โอ้ย ลูกน้องก็บ่มี บ่ลง
ครับ ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ มักบ่ แต่ว่าผมว่า ห่วย สิไปหา
จังว่านี่แหละ
สำหรับผม ผมว่าผมพอได้กับราคานี่ สำหรับผมเด้ ผมฟังเสียงมันทีแรกเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า ก็คนมันมักเนาะ มันบ่แม่นว่าเหย้าให้เอาดอกว่า แต่ว่า
บ่แม่นย่องดอก
ครับ แต่ว่าเฮาเห็นเฮามักแล้วก็ผมก็เหย้าให้เอาคือเก่าล่ะ <laughs> คันเฮาเห็นแล้วเฮามักนำแล้วเฮาก็เหย้าให้เอา
แม่นครับ ซื้อใส่ทุนหาได้
พี่น้อง
เกี่ยวเล่นก็พอได้เกี่ยวอยู่ดิครับ มันเพิ่นก็
พาพี่น้องมาเบิ่งรถนะครับ dc 60 dc 60 มาฮอดสารคามครับพี่น้องครับ มาหาเสี่ยสายัณฟาร์ม เฮ็ดอิหยังแหน่ครับซุมื้อนี่นะ
ก็ค้าขาย
ค้าขายนำ
เลี้ยงงัว งัวเลี้ยง พ่อพันธุ์ครับ
เพาะพันธุ์งัวพร้อม
งัวพ่อพันธุ์ผสมจริงนี่แหละ
ผสมจริง
แม่น
เอาเป็นโตไปผสมให้เลย
เอาเป็นโตไป
โตละ อันนี้ผสมเทื่อหนึ่งนี่เท่าใด
อยู่แถวนี้ก็ 800 ครับ
800
แม่น
อันสมมุติว่ามันบ่ติดเด้
บ่ติดก็ไปซ้ำ
ซ้ำให้อีก
ให้สามเทื่อ
สามเทื่อ
ครับ บ่มีค่าเที่ยว
โอ้ เพื่อสิได้เงินเพิ่นก็พอแฮง
ครับ กันเอง คือกันเนาะ ครับ บ้านอยู่แถวบ้านเฮาก็คุยกันได้ครับ
800 เนาะ 800 เพื่อสิ
ครับ
คัน
ยามใดก็ไปคือกันล่ะ
คันบ่ฟลุกอีหลีนี่เทื่อเดียวติดนี่ก็
แม่น
อันนี้เนาะ สามเทื่อ
โอ้ ช่วงอากาศร้อนๆ ว่าหั่น โอ้ ไปจนวินครับ จนว่าอยากอายไป <laughs> เพิ่นเอิ้นก็เอิ้นก็ไปให้เพิ่น แต่ว่าผู้ไปนี่ก็อยากอาย
เอา ผู้ใดอันนี้อยากให้เสี่ยสายัณไปผสมงัวให้นี่ ติดต่อเบอร์ใดครับนี่
084
084
278
278
9702 ครับ
9702 รับรองว่ามีแต่อันนี้ได้โตงามๆ แน่นอน
แม่นครับ
ถ้าเกิดเสี่ยอันนี้สายัณฟาร์มไปผสมให้โดยตัวเอง
ครับ แต่ว่าไปไกลแล้วก็บ่ไปเด้อ
โอ้
<laughs> แต่ว่าสิฮอดนั่นงัวก็ลงแล้วครับ
เดี๋ยวงัวก็บ่เป็นราคาปานใดเนาะ
แม่น
เบิ่งงัว อันนี้งัวพ่อพันธุ์เนาะครับนี่
บ่ครับ
ใส่ตัวใด ตัวใดพ่อพันธุ์น่ะนะ
อยู่บ้านครับ
โอ้ อยู่ในบ้านพุ่น ตัวนี้
อันนี้
มาเบิ่งรถหรือว่ามาเบิ่งงัวก่อน
อันนี้สิออกแล้วนี่ วันที่ 3
โอ้ สิออกแล้ว
เดือน ครับ
มา สิขึ้นตู้เกี่ยวให้เบิ่งหั่นน่ะ
เอามาเบิ่งรถ รถกะต่อเนาะ
นี่แหละมันจะตอดยังอยู่นะ
เป็นยังไงเนาะ เสี่ยพงษ์เป็นยังไงเนาะ
ครับ
นี่ครับ ฟังเสียงรถครับ เสียงก็ยังนุ่มๆ อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เราลองย่างลงมาสิเลย ลองย่างมานี่ได้บ่ครับ อันนี้
ลองย่างเกี่ยวเนาะ
เนี่ย ลองย่างให้เบิ่งได้บ่ เอ้ย เอาแถวนี้ก็ได้มั้งนี่เนาะ เออ อันนั้นเขาแล้วเด้นี่เนาะ
หน้าเรา
ก็ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์อีกคันหนึ่งเนาะ สำหรับผมเลย
ครับ
แต่ว่าสำหรับเสี่ยพงษ์เองก็คือสิบ่คิดบ่ต่างกันเนาะ
ครับ เบิ่งตัดสินใจ
เนี่ย การตัดสินใจก็เริ่มค่อนๆ มาแล้วล่ะ ค่อนๆ มาแล้วครับ เบิ่งการเดินครับพี่น้องครับ เอาขึ้นหัวเกี่ยวเลย โอ้ เสียงเกียร์เสียงก็ธรรมดาเลย เห็นบ่นะ บ่ได้มี
บ่ฮ้อง
บ่ฮ้อง บ่หอนเด้ ถือว่า โอ้ สมบูรณ์ ผมว่าสมบูรณ์ อันขึ้นตัวนี้นำครับ ขึ้นตัวนี้นำ เออ โอ้ บ่ผ่อนเครื่องเลยเนาะ แล่นเลยบัดนี้ เออ เอาเลยครับ พี่น้องครับ ครับ ลองทำงานครับพี่น้อง ก็บ่ช้าปานใดล่ะเนาะ พ่อ ถ้าเป็นจั่งนั้นน้ำมันสิหมด
เดี๋ยวสิเติมให้เนาะ
บ่ <laughs> จะลองมึงบ่
อยากลอง
ไป ขึ้นไปลองซะนะ เดี๋ยวให้ อันนี้เพิ่นลองครับบัดนี้ เสี่ยพงษ์ขึ้นลองเองครับบัดนี้ คือบ่ค่อยมีน้ำไปเลยนะครับ มาแถวนี้เนาะ ฝนบ่ค่อยตกบ่ สิออกคันใหม่บ่ครับบัดนี้ ฮะ บ่ ขอพักซะก่อนนะติ ฮะ
ราคาแพงบ่
ราคาขึ้นแล้วได้ 70 ก็ได้ มันใกล้สิฮอดยามเกี่ยวแล้วเด้
เห็นแต่ว่ามันตีใหม่ๆ
ครับ
ไปตามสภาพ
ไปตามสภาพมัน
แม่น ข้าวเขียวมันก็เริ่มขึ้นแล้ว ต้องให้เสียงรถไถ
ครับ เดี๋ยวนี้รถไถก็บ่ได้ขายได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่น เบิดนะ
มีแต่รถเกี่ยว <laughs> มีแต่คนหารถเกี่ยวเดี๋ยวนี้นะ
หาไว้ช่วงนี้พอซื้อพอขาย
ครับ
จักหน่อยเขาออกงานมามี
หลังคาเนี่ยก็สิให้ลาวเปลี่ยนใหม่ คันลาวอยากใส่ก็ได้ เดี๋ยว สมบูรณ์แน่เนาะ รถคันนี้เนาะ
ดีอยู่
รถเดิมๆ เนาะ รถเฮือนนะ ใส่เองเนาะ แต่มันดีแล้ว สิไปปรับสภาพเนี่ยเนาะ มันบ่ดีก็จะไปปรับ
ปรับราคา
เออ
ก็บวกไปในตัวด้วย
ครับ
ลูกน้องนี่แหละครับ
ครับ ชายน้อยก็พยายามหารถที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ให้นะครับ สำหรับเสี่ยพงษ์นะครับ มาแต่นครพนม ดั้นด้นมาหาผมอยู่สกล ให้ผมพามาสารคาม <laughs> ให้พามาซื้อครับ คิดหนักแล้ว
ไอ้อองลี่
งัวพ่อพันธุ์เพิ่นครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย
บักอิหยังก่อนนี่ฮะ
อองลี่
บักอองลี่ ป๊าด อองลี่ อย่างใหญ่ 800 ได้หน่อย
แม่น ผสม 800
พ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับ 800 โปรโมชั่นสามเทื่อ
คันไปทางอื่นก็นอกจากบ้าน 800 อยู่ แต่ว่านอกพื้นที่ก็ 1,000
เสี่ยสายัณฟาร์ม งัวพ่อพันธุ์นะ ตัวบักใหญ่ ผมก็เพิ่งเห็นตัวใหญ่ อยู่บ้านผมมันบ่มีตัวใหญ่จังซี่ใด โอ้ เนื้อมันนี่คือสิหยาบเนาะ <laughs> ครับพี่น้องครับ จบไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับเสี่ยพงษ์นะครับ ตกลงกันที่ราคาเท่าไหร่พ่อใหญ่ นั่นยังนับอยู่ ตกลงราคากันที่ 95,000 บาทเนาะ
เรามาเซ็น
นี่ครับ เยี่ยมครับ นี่เสี่ยสายัณนะครับ นี่ 95,000 บาทนะครับ มัดจำกันไป 30,000 เหลือมื้ออื่นอีกเท่าไหร่ มื้ออื่นอีก 65,000 เนาะ
ไหนเราเซ็นนะ
พ่อใหญ่ก็ถือว่าได้เสียเงินแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่ามีความสุขไป
สบายใจ
สิสบายใจเท่ามื้อนี้ก็บ่จัก <laughs> ต่อไปก็สิบ่สบายใจแล้ววันนี้ นี่ครับ
เอาทางนี้
วางมัดจำซะก่อน 30,000 แล้วก็มื้ออื่นก็เอารถไปส่ง แล้วก็พร้อมกับเงินอีก 65,000 เนาะ เงินนี่โอนมาทีหลังก็ได้เนาะ ครับ
ถ้ารถฮอดก็โอนเลย
ครับ
ไปโอนให้เลยนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ชายน้อยนะครับ ก็ขอลาไปส่ำนี้ซะก่อนครับ รู้สึกว่าคลิปค่อนข้างสิยาวแล้วครับ
เอาไปนี่บ่นั่นบ่
เอาเสี่ยสายัณ สวัสดีพี่น้องนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาเสี่ยพงษ์ ครับผม เรียบร้อยนะครับ จบไปอีกนะครับ ค้ำๆ คูณๆ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ